แน่นอนว่า Ford Ranger XL ก็จะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างพอเพียง แต่สำหรับใครที่อยากได้เกียร์อัตโนมัติอาจจะมองว่าไม่เพียงพอ ก็เลยมีการเพิ่มออปชันใหม่พร้อมกับรุ่นย่อย XLS เขาปรับกันตรงไหนไปชม เริ่มกันที่ไฟหน้าเลย เพราะว่าคราวนี้ก็จะให้มาเป็นแบบ LED พร้อมกับไฟ Daytime Running Light สามารถรองรับ Follow Me Home เพื่อหน่วงเวลาการปิดไฟได้อีกด้วยเรียกได้ว่าไฟหน้าแบบนี้ฟังก์ชันครบในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดใจป้ำกว่านี้ให้ Matrix LED ก็ได้นะ แต่แน่นอนนะครับว่าค่าโคมนั้นแพง ข้อต่อมาอยู่ที่ไฟตัดหมอกหน้า ถึงแม้ไฟตัดหมอกหน้าหลายๆค่ายก็จะเอาออกไปแล้ว แต่นั่นก็คือส่วนของรถเก๋งเท่านั้น เพราะรถกระบะนั้นยังคงจำเป็นอยู่จึงต้องใส่มาให้ แน่นอนว่ารุ่นนี้ก็ต้องจัดให้ด้วยเช่นกัน อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือมือจับประตูกับกระจกมองข้างคันนี้แพ็คคู่ทำสี Color Key มาเลย เพราะรุ่น XL นั้นตกแต่งด้วยสีดำก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด จุดต่อมาอันนี้ก็เป็นไฮไลท์หลักของ Ford Ranger นั่นก็คือจะมีกันชนหลังมาให้แถมบันไดด้านข้างซ้ายขวา ขอบอกเลยนะครับว่านี่คือจุดที่หลายคนนั้นชื่นชอบกัน จากเดิมนั้นใครที่ใช้รุ่น XL อาจจะดูเสียดาย แต่ตอนนี้มาอยู่ใน XLS เรียบร้อยแล้ว ใครที่คิดว่าล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วมันดูไม่เท่และไม่หล่อ คราวนี้ก็จะมีการอัปเกรดให้เป็นล้อ 17 นิ้วจากรุ่น XLT ไปเลย ใครที่ชอบล้อลายนี้ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะ เพราะว่า Ford นั้นจัดมาให้ตั้งแต่ในโรงงานเลย อีกจุดหนึ่งถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆ มันก็ไม่รู้หรอกครับว่ารุ่น XLS นั้นก็จะมีไล่ฝ้ากระจกหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องไปเล่นรุ่นนี้ขึ้นไป ส่วนรุ่น XL ก็จะเป็นกระจกใสเปล่าๆไม่มีอะไรเลย และสำหรับเบาะนั่งฝั่งคนขับนั้น ยังสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วย จากเดิมนั้นจะปรับได้แค่4ทิศทางเท่านั้น ก็บอกเลยนะครับว่าฟังก์ชันนั้นก็ถือว่าให้มาแบบครบครันเท่าที่จำเป็นแล้ว ส่วนความปลอดภัยก็ให้กล้องมองหลังมาเวลาถอยแน่นอนว่ารถกระบะนั้นก็จะมีขนาดใหญ่ พอเสริมกล้องไปปุ๊บก็สามารถถอยได้คล่องสบายโยทินเลยทีเดียว ออปชันนี้เชื่อว่าหลายคนนั้นอยากได้กันมากเลยในรถกระบะ ระบบควบคุมการทรงตัว ESP และ TCS คราวนี้ Ford Ranger จะให้ในรุ่น XLS ขึ้นไปเลย แต่อย่าลืมนะครับว่ารถคันนี้มีเกียร์ออโต้ดังนั้น จึงไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็กเกจเพิ่มเหมือนกับตอน XLT เกียร์ธรรมดา ต่อเนื่องด้วยระบบช่วยขึ้นเขา Hill Start Assist อันนี้ก็ต้องจัดเต็มด้วยเพราะว่ามันจำเป็นสำหรับเวลาที่ต้องขึ้นบนเนินเราบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่เนินเขาเท่านั้น อะไรก็ตามที่เป็นทางลาดชันนั้นก็ขึ้นกันหมดเลยครับ ปิดท้ายด้วยสีรถที่มีการเพิ่มสี Metal Grey มาซึ่งจะเป็นสีเทาโทนเดียวกับรุ่น XLT เท่ากับว่าเฉดสีของ XLS กับ XLT นั้นเท่ากัน แม้อุปกรณ์ในรุ่น XLS ให้มาชนิดที่ว่าไม่จำเป็นต้องไปเล่นรุ่น XLT แล้ว แต่ XLT ก็ยังมีอุปกรณ์ที่เหนือกว่าด้วยนะ มาดูกันว่าเขาให้อะไรกันบ้าง เปิดมาด้วยกระจังหน้ากันก่อนเลย เพราะรุ่น XLS นั้นก็จะให้แบบสีตามวัสดุที่เน้นความดุดันเป็นหลัก แต่รุ่น XLT นั้นเน้นหรูครับ ให้มาเป็นแบบโครเมียมเลยถือว่ายอดเยี่ยมใช้ได้ อันนี้เชื่อว่าหลายคนนั้นก็อยากได้เช่นกัน กระจกมองข้างพับไฟฟ้า เพราะว่ารุ่น XLS นั้นก็จะมีแค่สวิตช์ปรับเท่านั้น ถ้าเกิดอยากได้สวิตช์พับก็ต้องรื้อระบบไปทั้งยวง ส่วนที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนั้นแน่นอนว่ารุ่น XLT ก็ต้องให้มาเช่นกัน แค่วางปุ๊บแล้วก็ชาร์จปั๊บเลย แต่ถ้าเป็นรุ่น XLS นั้นก็ต้องซื้อเพิ่มนะ แต่ดีไซน์อาจจะไม่เหมือนกับ XLT ก็เป็นได้สำหรับใครที่ซื้อกล้องหน้ารถแล้วอยากได้ช่องต่อเพิ่มเติมนั้น ทาง Ford ก็เจาะช่อง USB มาให้ตรงบริเวณก้อนข้างๆเลย ซึ่งอันเนี้ยสงวนให้กับรุ่น XLT เท่านั้น และในก้อนเดียวกันนั่นเองก็จะมีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้พร้อมเลย ก็จะสามารถตรวจจับน้ำฝน เวลาฝนตกปุ๊บ รถก็จะปัดเองให้ อันเนี้ยออปชั่นไฮเทคแบบที่ว่าไม่ต้องไปเล่นรุ่นท็อปก็ได้แล้ว ซึ่ง XLS นั้นยังไม่มีนะ แม้เครื่องเสียงจะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นรุ่น XLT ก็จะได้ลำโพง tweeter เพิ่มมาอีก 2 ตำแหน่ง เพื่อการขับเสียงที่เน้นเสียงแหลมเป็นหลัก ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ลำโพงดีๆ ก็เตรียมอัปเกรดก็ได้เลยนะครับ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control อันเนี้ยรุ่น XLT ก็จะได้แบบเต็มระบบแม้ว่าจะไม่มี Adaptive ก็ตาม ต่อมาอันนี้หลายคนก็อยากได้เหมือนกันกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ท แค่สตาร์ทชึ่งเดียวปุ๊บก็สามารถขับออกไปได้เลย ออปชันนี้ตื่นตามากในตอนที่ออกใหม่ๆ แต่ตอนนี้แทบทุกรุ่นก็จะมีกันแล้วนะ แต่ต้องเป็นรุ่นที่มีราคาแพงๆหน่อย ส่วนออปชันนี้ใครซื้อ Double Cab ก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าก็จะได้แอร์อัตโนมัติมาให้ และแน่นอนนะครับว่าก็จะมีแอร์หลังมาเพื่อทำความเย็นอย่างทั่วถึง และล่าสุดใครที่มีเงินถึงนะครับ ก็สามารถไปสั่ง Safety Package ได้สำหรับรุ่น XLT ก็จะได้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นพื้นฐานครบครัน ซึ่งเกียร์ธรรมดาก็จะมีระบบควบคุมการทรงตัวและเชือกขึ้นเขาให้เช่นกัน แต่ทีนี้ในเมื่อ XLS กับ XLT ต่างก็มีกันทั้งคู่ในเกียร์ออโต้ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเล่านะ แต่ถึงกระนั้นขุมพลังนั้นก็จะมีเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร VG Turbo ให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร มีแค่เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น เรียกได้ว่าใครอยากเล่นเกียร์ธรรมดาต้องไปเล่นรุ่น XL กับ XLT ตามระเบียบ สำหรับราคาจำหน่ายก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ก็บอกเลยนะครับว่ามีแค่ 2 รุ่นสเปคนั้นแทบจะถอดแบบกันมาเลย ซึ่งถ้าใครอยากชมตัวเป็นๆก็ไปดูได้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ หรือจะเป็นในงานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับ